หนึ่ง
คุณเอกลับหน่อยค่ะคุณเอกลับกลับกลับ
เฮ้ย วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านติ้ว ที่เพชรบูรณ์บ้านของกะโฮฟิต มานั่งทำ อะไรก็ไม่รู้หมาย่าง หมาย่างกับบาร์บีคิวชะนี อะไรเนี่ย เนื้อเนื้อชะนีย่าง อันนี้ หมาแดดเดียว หมาแดดเดียว อันเนี้ยหมาหมาแดดเดียวอันนู้นอะแดกหมา แดกหมาอยู่
พี่ผมชอบมุกนี้
พ่อครัวใหญ่ไม่มาครับคุณชายป้อมวันนี้ลุยเองครัว หนึ่งจุดสอง เจ๋งกว่าคุณชายป้อมเยอะ
นึกว่าพี่เปิดกระจกฝั่งกูด้วย
ใช่
สวัสดีครับ ครับนี่เป็นการ หมักมาเองฮะวันนี้ อะไรนะไม่ได้บอกเนื้อชะนีใช่ไหมฮะ
ชะนี
เราเราเอาส่วนส่วนติดซี่โครงของชะนีเส้นซี่บนสุด
ซี่บนสุด
อ่าเพราะเนื้อมันจะใกล้เนื้อมันจะใกล้นมมันมันจะนิ่ม
ซี่บนสุดกับซี่ที่เจ็ด อ๋อ
ว่าฮาแน่เลยสมุทรสาครฮาแล้วเดี๋ยวเพชรบูรณ์เดี๋ยวเพชรบูรณ์เข้าไป
เจ้าของเนื้อมาเองครับ
เจ้าของเนื้อมาเอง
ต้องรีบมาเคลียร์ชะนีจริงไหม